พร้อมโทรมาแกจะไม่รับจริงๆหรอ
เพราะพี่เนี่ยมาจับพิรุธผมอะ
ร้องห่มร้องไห้น้ำหูน้ำตาไหล
น้องสะใภ้ของพี่เนี่ยมันชั่วครับ
รับสิคะพี่หลิว รับสายหน่อยนะคะ
ไอ้พร้อมเหรอ โทรมาทำไมวะ อ๋อ คนอย่างมันเนี่ยโทรมา ก็คงไม่พ้นเรื่องยืมเงิน ไม่รับเว้ย
อืมตัดสายไปแล้วอะ โทรอีกรอบแล้วกัน รับสิคะพี่หลิว รับสายหน่อยนะคะ รับสิคะ รับสิคะ รับสายหน่อยนะ
แนนมือถือฉันเหรอ ถ้าเป็นไอ้พร้อมเนี่ยแกไม่ต้องรับนะเว้ย ฉันเนี่ยขี้เกียจคุยกับมัน
พร้อมโทรมาแกจะไม่รับจริงๆหรอ
เออไม่รับก็ไม่รับสิ อย่างไอ้พร้อมเนี่ยนะถ้าฉันรับสายมันเนี่ยก็คงตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จร้องห่มร้องไห้น้ำหูน้ำตาไหล ทำให้ฉันสงสารและฉันก็เห็นใจมันโอนเงินให้มันยืมมาสิ ไอ้พร้อมเนี่ยมันร้ายจะตายอย่ารับสายมันเด็ดขาดนะ
รับสิคะพี่หลิวคะรับหน่อยนะคะ
เขาอาจจะมีเรื่องด่วนก็ได้นะแกเมื่อกี้โทรมาแล้วรอบนึง
โอ้ยช่างมันเถอะนาอย่างไอ้พร้อมเนี่ยมันจะมีธุระอะไรนอกจากเรื่องเงินน่ะอย่ารับสายมันเด็ดขาดนะ
ฉันรับสายให้ก็ได้นะแก น้องแกก็เหมือนน้องฉันแหละ
ฮัลโหลค่ะพี่หลิว พี่หลิวช่วยดาด้วยนะคะ ได้ยินไหมคะพี่หลิว พี่หลิวช่วยดาด้วยนะคะ
ฮัลโหล ได้ยินไหมคะ
โอ้ยนี่ ฉันก็นอนเยอะแล้วนะทำไมถึงยังง่วงอยู่เลยล่ะ เฮ้ย ดา ทำไมตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ ฉันบอกแล้วไงเวลาฉันนอนอย่ามากวน อ๋อที่ฉันตื่นก่อนเวลาเนี่ยมันเป็นเพราะเธอนั่นแหละ บอกฉันมา ว่าเธอมาทำอะไรตรงนี้กันแน่
เมื่อกี้เหมือนเสียงดาเลยอะ
ฮะเสียงดังงั้นเหรอ
ฉันถามอ่ะไม่ได้ยินเลยไง
เฮ้ย
มาทำอะไรที่นี่
ทำไมไอ้พร้อม มันต้องตะโกนแบบนี้ด้วยอ่ะ
เธอมาทำอะไรตรงนี้ ทำไมไม่ตอบฉันล่ะฉันบอกให้ตอบตอบมาไง
อย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันกลัวแล้วอย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันกลัวแล้วอะ
เออข้าวหลังถ้าไม่อยากเจ็บตัวฉันถามอะไรก็รีบตอบเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะฉันเข้าใจแล้ว
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อย่าคิดนะว่าแต่งงานกับฉันแล้วแล้วเธอเนี่ยจะเป็นเจ้าของฉันทุกอย่าง ฝันไปเถอะ
อ่ะพร้อมพี่ซื้อมะม่วงแรดมาฝากอ่ะ
โหพี่หลิวครับไม่ต้องเอามาให้ผมถึงที่นี่ก็ได้ครับบอกให้ผมไปเอาบ้านพี่หลิวก็ได้นะครับ
อ๋อพอดีว่าพี่ขับรถผ่านมาแถวนี้พอดีน่ะ นึกได้ว่าพร้อมเนี่ยชอบกินมะม่วงแรดมากพี่ก็เลยแวะเอามาฝากน่ะ ดา นั่งกับพร้อมสิ ทำไมเธอถึงยืนแบบนั้นน่ะ เธอไม่ใช่คนใช้นะ นั่งลงสิ
ไม่เป็นไรค่ะพี่หลิวดาชอบยินมากกว่า
ต่อว่ะ เออว่าแต่พี่หลิวมาทำธุระอะไรแถวนี้เหรอครับ อย่าบอกนะครับพี่ว่าพี่เนี่ยมาจับพิรุธผมอ่ะพี่ครับผมไม่ใช่เด็กแล้วนะครับที่ต้องมีผู้ปกครองมาคอยดูแลอยู่ห่างๆอ่ะ นี่ครับพี่ผมแต่งงานแล้วนะครับดูสิ
พร้อม ทำไมพร้อมถึงคิดว่าพี่อะมาจับผิดพร้อมล่ะหรือว่าพร้อมมีอะไรปิดบังพี่หรือเปล่า ทำแบบนี้มีพิรุธนะเนี่ย
พี่ลงพิรุธอะไรครับพี่ไม่มี เออพี่หลิวครับ ว่าแต่พี่มีเงินให้ผมยืมสักสองหมื่นไหมครับ
ยืมเงิน พร้อมครั้งที่แล้วที่แกยืมไปเนี่ยแกยังไม่คืนสักบาทเลยนะแกจะยืมอีกแล้วเหรอ ถามจริงเถอะแกเอาเงินไปใช้อะไรนักหนาฮะ
ก็ผมเพิ่งเปิดร้านอาหารใหม่ครับพี่ แล้วช่วงนี้ลูกค้าเขายังไม่ค่อยรู้จักครับก็เลยขาดทุนนะครับ
แกแน่ใจเหรอว่าแกเนี่ยไม่ได้หลอกฉันอะ
แน่ใจสิครับ <laughs> ผมจะโกหกพี่ทำไมอ่ะถ้าพี่ไม่เชื่อแล้วก็ ถามดาดูสิครับ
แกไม่ต้องหาพรรคพวกหรอกนะพร้อม นี่แกคิดว่าฉันเนี่ยโง่มากใช่ไหม ฉันจะบอกให้นะสิ่งที่แกทำเนี่ยไม่ควรให้อภัย และลูกผู้ชายเนี่ยเขาไม่รังแกผู้หญิงแบบนี้หรอกนะ
พี่หลิวรู้ได้ไงครับ นี่ จะบอกนะว่าเธอเป็นคนฟ้องพี่หลิวอะฮะ
โอ๊ยฉันเจ็บนะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะพร้อม ถึงนาไม่บอกฉันก็รู้อยู่แล้วแล้วร้านอาหารบ้าๆที่แกบอกเนี่ยมันไม่มีตั้งแต่แรกด้วยซ้ำ
ผมไม่เชื่อหรอกนะว่าพี่เนี่ยจะรู้เองอะ น้อยฉันอุตส่าห์แต่งงานกับแกนี่น่ะเหรอคือสิ่งที่แกตอบแทนฉันน่ะ นางผู้หญิงทรยศ
ฉันไม่ได้ทรยศถ้าฉันไม่ทำแบบเนี้ยคุณก็ไม่มีทางให้ฉันออกจากบ้านหลังนี้หรอก
งั้นเหรอ ถ้าแกไม่ทำแบบนี้ฉันก็ไม่ทำเรื่องแย่ๆแบบนี้กับแกหรอก พี่หลิวครับน้องสะใภ้ของพี่เนี่ยมันชั่วครับมันแอบมีชู้ทั้งที่ตัวเองเนี่ยมีผัวอยู่ละ
ฉันบอกคุณกี่ครั้งแล้วคะว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยเขาไม่ใช่ชู้ของฉัน
งั้นเหรอ ส่งเช้าส่งเย็นแบบนี้ถ้าไม่เรียกว่าชู้ให้เรียกว่าอะไรล่ะ
ฉันว่าคุณคิดไปเองมากกว่านะคะเขาแค่วินมอเตอร์ไซค์ที่เขามาส่งฉันเนี่ยเขาไปส่งฉันทำงานก็แค่นั้น คนที่มีชู้เนี่ยคือคุณมากกว่านะคะ ฮะ นี่มันพี่แนนเพื่อนพี่หลิวนี่ ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าคุณจะแอบมีคนอื่น แถมคนอื่นที่ว่า ก็เป็นเพื่อนของพี่สาวคุณอีก คุณตั้งใจโยนความผิดให้ฉันเพื่อกลบเกลื่อนความผิดของตัวเองคุณนี่เลวมากเลยนะฉันจะบอกอะไรให้นะผู้ชายหน้าตัวเมียเท่านั้นแหละที่ทำเรื่องบ้าๆพวกเนี้ย
ชอบแกทำเรื่องแบบนี้ได้ไงนั่นมันเพื่อนพี่นะเว้ย นี่แกอย่าลืมสิแกเนี่ยมีเมียแต่งงานแล้วด้วยนะ อ้าว
เออที่ฉันมาในวันนี้คือ
ไม่ต้องพูดให้เสียเวลาหรอกค่ะเรื่องแบบเนี้ยตบมือข้างเดียวมันไม่ดังอยู่แล้ว นี่ก็คงแอบนัดเจอกันอีกแล้วสินะ
เออใช่ แล้วไงอ่ะ พี่หลิวครับ เรื่องแบบนี้มันห้ามกันไม่ได้นะครับพี่
แต่ว่าแกเนี่ยหัดห้ามใจบ้างเถอะอย่าลืมสิแกแต่งงานแล้วนะ ถ้าฉันรู้ว่าแกเกิดมาได้ชั่วขนาดนี้ฉันน่าจะบอกแม่เอาขี้เถ้ายัดปากแกตั้งแต่แรกละจะได้ไม่ต้องเกิดมาและทำเรื่องที่ชั่วแบบนี้อ่ะ
เออ พี่หลิวครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกอะเรื่องแบบนี้มันห้ามกันไม่ได้นี่พี่
ขอโทษ คนที่แกควรขอโทษเนี่ยไม่ใช่ฉันโน่นคือเมียแกต่างหาก
ไม่ต้องมาขอโทษฉันหรอกนะคะเพราะว่าฉันเนี่ยไม่มีทางให้อภัยคุณเด็ดขาดต่อไปนี้เราสองคนขาดกัน นี่คงถึงเวลาแล้วสินะที่คุณต้องชดใช้ในสิ่งที่คุณทำกับฉัน คุณอยากได้มากใช่ไหมคะถ้าอยากได้เนี่ยก็เอาไปเลยค่ะผู้ชายที่นิสัยแย่งานการไม่ทำวันๆเล่นแต่การพนันและชอบทำร้ายร่างกายผู้หญิง ดีใจด้วยนะคะผู้ชายเร็วๆคนนี้เป็นของคุณละ
ฉันเป็นพี่สาวของแกที่ผ่านมาเนี่ยแกทำผิดอะไรฉันก็ให้อภัยตลอด แต่เรื่องเนี้ยฉันให้อภัยไม่ได้จริง หลังจากเนี้ยไม่ต้องเรียกฉันว่าพี่สาวอีกแล้วนะ ส่วนแก ฉันกับแกเนี่ยไม่ใช่เพื่อนกันอีก นี่ ฉันไม่คิดเลยนะแนนว่าแกเนี่ยจะไร้ศักดิ์ศรีขนาดเนี้ย ไม่มีปัญญาหาผัวหรือไงถึงไปแย่งคนอื่นมาแบบเนี้ยแต่ไม่พอคนที่แกแย่งมาเนี่ยเขาแต่งงานแล้วด้วย ยิ่งพูดเนี่ยยิ่งน่าสมเพช งั้นเชิญพวกแกสองคนเนี่ยเสวยสุขกันต่อเลยแล้วกัน
ลิวฟังฉันก่อนสิลิว
พี่หลิว พี่แนนครับ อย่าไปสนใจพวกเขาเลยนะครับ สนใจแค่เรื่องของเราสองคนดีกว่านะครับพี่
ฉันไม่น่าทำแบบนี้ตั้งแต่แรกเลยถ้าฉันหัดห้ามตัวเองสักนิดอะเรื่องทุกอย่างอะก็คงไม่เป็นแบบนี้หรอกและฉันก็ไม่ต้องโดนตราหน้าว่าแย่งสามีคนอื่นตอนนี้ชีวิตฉันปลดเปลื้องไปหมดแล้ว
พี่พี่จะสนใจทำไมอ่ะเราสองคนรักกันแค่นี้ก็พอแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ต้องพูดเพราะแกคนเดียวเลยที่ทำให้ชีวิตของฉันอะเป็นแบบนี้ อย่าคิดนะว่าฉันไม่รู้ที่แกมาคบกับฉันอะเพราะแกอยากได้เงิน ไอ้ผู้ชายเฮงซวย
เราสองคนเนี่ยก็ผิดกันทั้งคู่แหละพี่ก็ชอบไม่ต่างอะไรจากผมหรอก เฮ้ยโอ๊ยไอ้พอไหมไอ้โง่ แล้วทีนี้ฉันจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงล่ะ พี่หลิวครับกลับมาก่อนพี่กลับมาให้ผมยืมเงินครับพี่พี่หลิวกลับมาก่อนครับพี่